เมื่อวานเมื่อวานเสาร์แต่เจ๊งมั่ง
สวัสดีชาวกระพง
หกคนไปหกคน
ก็ยังอยู่ที่บ่อบิ๊กบอสกระพงบุฟเฟ่เหมือนเดิม
โอ้ยเชื่อยายป้าดิ
คนค่อนข้างเยอะ
ปลาออกร้อยบอกห้าสิบ
น่าจะเกินห้าสิบแล้วมั้งวันเนี้ย ทั้งสองฝั่ง
ปล่อยปลาห้าสิบบอกปล่อยปลาร้อย
ปลาจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่จำได้รู้แต่ว่า ไม่ได้เก็บตกแมตช์ที่แล้ว ถมปลาลงมาเลย เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะใช้ดวงหรือใช้ฝีมือ ไปดูกัน ก็เริ่มก่อนแล้ว
เออเป็นไรวะ
นี่หางเบี้ยวๆเนี่ย
เออเป็นไรวะ แปด โอ้ยเหี้ยดูเดี๋ยวกระตุกแล้วกระตุกอย่างเงี้ย เดี๋ยวข้าง
อากาศก็อุ่นแล้วทำไมเป็นงี้วะ
อากาศก็ดีทำไมปลาเป็นงี้วะ ทำไมเป็นงี้วะ เดี๋ยวแล้วไง ไอ้พังเล่นงานกูได้หรอ
ล้วงไปอีก
พังอีกแล้ว ไอ้พังป่วน เปลี่ยนระบบ
รหัสยังเงียบอ่ะ
อืมอะไรวะ ปลาป่วยเหรอ
น่าจะ
มันทิ้งไว้กับปลา บอกโอ้ยบอกแล้ววิ่งวิ่งบอกบอกจริงเหรอ
เป็นไรวะ อากาศก็อุ่นแล้วนี่วะ
เทปไม่แดก เราตอนเทปไม่แดก
ใช่ ตอนเทสก็ยังแดดอยู่ วันนี้นอนนะตื่นสายเอาวันหยุด อุ้ยไปไหนวะน่ะ ไปขังเต็มคอเลยอ่ะ
โอ้โหเหี้ย ขอตอบเข้ามา เราอีกแล้วนะแบงค์บอกแล้วอยู่ข้างกันเรียบร้อยที
หลังจากน้ำเช้าเราไม่โดนอะไรเลย เราก็จะมาเริ่มเก็บทีเนี้ย วันนี้น่าจะเหนื่อย หาปลาไม่เจอเลยน้ำเช้า เดี๋ยวค่อยหากันต่อหลุดหลุดหลุดแล้ว <laughs> ไม่โดนอะไรเลยตั้งแต่เช้า
โอ้ไม่เข้าเลยอ่ะ
อุ้ยปลาเกี่ยวนะพี่สะบัดทิ้งสะบัดทิ้งเลย
ไม่เอา
เสียเสียศักดิ์ศรี
อะไรไม่กัดเออไม่ยอมกัดก็เลย
โอ้
เพราะอะไรเล่นดู กัดกันเลยเอากันเลย
โอ้มีแต่คนโดนไว้ ไปดีกว่าอายเขาเฮ้ยเต็มคอ
ระวังหลุด ระวังหลุด เดี๋ยวผมรอช้อนนะ สลัดให้มันหลุดหน่อย
มันมันกินดิ มันกินมันไม่ได้เกี่ยว
สลัดสลัดหน่อย ลิ้นคอเลยนะ เอาไปเลย เอาไปเลย
ขอบคุณครับ
ข้าว ข้าวดีกว่า
เต็มคอ เต็มคอครับ ฮะ
ส่วนตัวผมคิดว่านะ ควรจะยกเลิกตรงนี้ออกไปเลยครับ แปด ชั่วโมงเนี่ย แล้วใช้กฎแค่ขับ สี่ ชั่วโมง พัก สามสิบ นาทีพอ ประเทศไทยเราใช้คนขับ สอง คนไม่ได้หรอกครับ ค่าบรรทุกถูกขนาดนี้ ไม่งั้นท่านก็ออกไปแก้ปัญหาเรื่องค่าบรรทุกที่ถูกให้เรา ออกมาตรการควบคุมค่าบรรทุกที่มีราคาขั้นต่ำต้องไม่เกินกี่กิโลต่อกี่บาทก็ว่ากันไป สร้างให้มันเป็นบรรทัดฐานให้กับเรา งานระบบขนส่งพวกท่านไม่เคยเหลียวแลเราเลย มีแต่ออกกฎระเบียบมาบังคับใช้ อ้างว่าเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ถนนร่วมกัน เทศกาล
โต้ได้ปลากี่ตัวแล้ว
ตัวที่สี่กำลังจะ
ตัวที่สี่ นั่นนั่นสัตว์นั่นติด
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่แปะเอง
พร้อมไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่แปะเองก็ได้ มันตกไปทีหนึ่ง แสดงว่ามันตามกัน ขอบคุณครับ
โอ้ยตัวที่สี่เขาขึ้นแล้วเว้ย
นำแล้วนะ
นำเราไปแล้ว ยี่บอเลสฟอกอะ
เรดฟ็อกตีลงไปไม้แรกเลย ตัวที่ให้ปุ่นไปอะเลี่ยมกว่านี้ เต็มคอนะครับ
เออ โอ้ตั้ง ไม่เอา
นะได้กี่ตัวเนี่ย
ผมนะครับ
ครับ
ได้ตัวเดียว
ว้ายแพ้ผม <laughs> ผมบอกแล้ว แพ้ผม
สุดยอดจริงเลยนะ
อย่าเข้าไม่ให้เข้าอย่าคิด ปิดเบรกแล้ว อย่า
ไม่ได้ล่อซื้อแล้วนะ
ไม่ได้ล่อซื้อแล้วทีนี้ เต็มปากขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ
นะนะมันกินอะไรครับ
เลดฟ็อกครับ
เดี๋ยวบทบาทให้ดีกว่า
อ่ะสวัสดี โอ้ยปุ่นไปพี่โดนเลยปุ่น บอกแล้วอย่าทิ้งพี่ โอ้ยช็อกก็สั้น โดนบ่อย
ปลาโดนปลากัดบ่อย
โดนบ่อยช็อกสั้น งั้นก็
เขาลงสองอย่างก็ไม่ลงอย่างเดียว <laughs> แบบเนี้ย
อืม
ตอนนี้ก็พงบวกกดครั้งนะไม่ใช่ลงกระพงอย่างเดียว
ไม่ นี่ขนาดตามผมผมยังต้องแพ้เลยเนี่ย
เอ้โถผมมีทางเลี่ยงไงโถ
หนวดกัดที่หนวด
แมตช์กระพงบวกกดครั้งไปดูไปดูหน้าเพจได้
มันสอบตก
นี่ขนาดผมได้เยอะกว่าผมยังต้องแพ้ใช่ไหม
ใช่แหละ
ตั้งแต่ครึ่งวันแรกแล้ว ยับตั้งแต่ครึ่งวันแรกแล้ว
ถึงวันแรกนั่งจ่อยเลยอ่ะ
ไม่ผมกลัวมันไม่สด
ดู
นี่หลอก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 
กึกกึก ค่าตัวแน่
ปลาก็ตกสองประเภทไม่ใช่ประเภทเดียว
ไม่ก็นับจำนวนไม่ได้นับประเภท
ผมไม่ได้บอกนะว่าเลือกแข่งกันแบบไหน
แน่เห็นไหม
ผมไม่ยอม
ชนะก็คือชนะ
โตโต้แพ้เหรอ
แพ้อะไรล่ะนำอ่ะห้าต่อสี่อ่ะดิ
นี่มันสวิงใครวะเนี่ย
ปลาประเภทเดียวมาคุย
ไม่ได้ตกลงกันไว้แบบนั้นว่าปลาประเภทกี่ประเภท
เนี่ยเวลาโปโต้เล่นมันจะชอบงอแงอย่างเงี้ย
ไงเหี้ย สี่ก็คือแพ้เขานับจำนวนตัวไม่ได้นับว่ากี่ประเภท นะตะวิง
ไม่เหมือนกันแต่มันคนละสี
เขาหยิบผิดตัวไปอ่ะ
เออ
วันนี้ก็จบไปที่ห้าแต้ม เกือบไม่รอด มาเก็บได้ตอนบ่ายน้ำเช้าไม่โดนอะไรเลย อากาศก็ร้อนกล้องก็ตัดบ่อย เดี๋ยวพาไปดูท็อป
ถ้าใส่แบบนี้นะ
เบนได้กี่ตัวนะ
สิบสองตัว
Wow.
ท็อปโนหนึ่ง โนหนึ่งของบ่อวันนี้ เดี๋ยวแมตช์หน้าจะเป็นไง เดี๋ยวไปดูกัน